เฮ้ยทุกคนมีใครเคยใช้ไอเทมนี้บ้างปะ เห็นเขารีวิวกันในกลุ่มแม่บ้านอะ เขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะ พลังปั่นเหลือหลาย ไม่ว่าจะเป็นหมูเด้งทอดมันหรืออะไรก็แล้วแต่ ปั่นละเอียดปั่นไว อันนี้เราก็เลยไปเอฟมานะ เพราะว่าเขาลือกันว่ามันถึกทนนาน ทุกบ้านต้องมี เอาแล้วอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ใส่ตูดมัน ใส่ตูดมัน อืม นี่นะ สิ่งที่เขาให้เรามาก็มี ใบมีด ตัวถังนี้เป็นสแตนเลสนะ เขาบอกว่าใส่หมูเข้าไปเป็นชิ้นๆน่ะ แล้วก็ มันจะปั่น ภายในไม่กี่วินาทีเองหมูเป็นชิ้นๆ มันจะกลายเป็นหมูอบหมูบดเลย เอาแล้วนี่คือ อ๋อเขาให้เรามาประกอบเอง มันจะเป็นใบมีดนะ มีใบมีดมาให้ สี่ชิ้นแบบนี้ สี่ชิ้น แล้วก็มีฝาปิด แล้วก็มีตัวเครื่องมัน ตัวเครื่องปรับได้สองระดับนะ เขาบอกว่าถ้าเกิดใครใส่หมูให้เป็นชิ้นๆน่ะ ให้ปรับเบาๆก่อน ค่อยๆปั่นไปแป๊บหนึ่งแล้วค่อยปั่นแรงอีกทีนึง จากหมูชิ้นๆน่าจะกลายเป็นหมูเด้งทันที เดี๋ยวเราลองกัน เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันใน อี พี ถัดไป วันนี้ เออ มันน่ารักนะ แพ็กเกจดีสวยหรู ใครสนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลย หรือว่าใครเคยใช้แล้ว รบกวนรีวิวให้หน่อยจ้า